สวัสดีพี่ๆนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ ผมก็มากับชุดหมานนะเพราะผมรู้สึกว่าใส่ชุดนี้ช่วงนี้ มันหมานมากเลยครับพี่นะครับ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันหมานผมก็เลยใส่มานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะออกหมายกับแม่น้ำธรรมชาติอีกเช่นเคยเลยนะ ซึ่งน้ำก็ใสขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหมายใหม่เลยนะครับที่ผมไม่เคยมาเลยนะฮะจุดแถวๆนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่า มันจะมีตัวไหมเนาะเพราะว่าในน้ำธรรมชาตินะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างเนาะพี่นะเนาะ เจออะไรเรายิงหมดนะครับ ยกเว้นตัวเงินตัวทองนะ ถ้าเป็นปลานี้เรายิงหมดครับแต่ต้องเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์เล็กเราจะไม่ยิงนะครับเราจะยิงแต่ไซส์ใหญ่เนาะ ไซส์ที่แบบกินได้ครับส่วนไซส์ที่เล็กไปเราก็ไม่ยิงเนาะพี่นะเนาะ โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่คอยเข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์เลยนะแล้วก็ เตรียมของอะไรให้เรียบร้อยเลยครับเตรียมแว่นเตรียมกล้องอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมลุยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม คุ้มนี้เล็กครับ คุ้มนี้เล็กครับผมไม่ยิงอ่ะ โดนไหมโดนโดนโอ้ โดนครับโดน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 โอ้ มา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 เดี๋ยวของเด้อ โอ้ อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมเนาะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ ของเราพี่นะเอ้ยโอ้ ยังอยู่ โอ้ ผมรอมานานมากเลยนะครับนี่ ลองดูนะครับยังอยู่ไหมเนาะ มันคลองแล้วนะฮะ อยู่ไหมเนาะ อะไรเนี่ยโอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ เดี๋ยวผมลงไปเอาแล้วกันนะพี่นะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ไม่รู้ว่าลึกเปล่านะเดี๋ยวผมลงไปเอาเลยครับ ขอตัดภาพเลยนะ ลงไปเอาเลยครับ โอ้ โอ้ ทุลักทุเลมากนะพี่นะครับ โอ้ โอ้ อ๋อโอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ อืม โอ้ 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 ขอใช้นี่ปิดก่อนนะครับ โอ้ พี่นาเอ้ยโอ้โห โอ้ นี่แหละครับ โอ้ นี่เลยครับพี่นะครับ นี่เลยครับ โอ้โห ใหญ่มากครับโอ้3 โลกว่า เกือบ4 โลแน่นอนครับตัวนี้ครับอย่างน้อยๆ3 โลครึ่งครับพี่ครับ โอ้ตัวผู้เต็มวัยนะดูจากโหนกเขาครับ โอ้ โห ใหญ่มากนะพี่นะครับ โอ้ นี่แหละครับ ผมไม่ยิง2ตัวแรกก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับพี่นะครับเพราะคู่แรกอะผมดูนะครับน้ำหนักน่าจะประมาณ1 กิโลครับแต่ผมเห็นคู่ใหญ่นะครับ2ตัวครับตัวเมียผมไม่ยิงนะตัวเมียผมเห็นมันจิบมาหลายรอบมากเลยแต่ตัวผู้ไม่จิบเลยครับเพราะว่ามันเห็นผมก่อนแล้วมันก็ลง ทีนี้ผมรอได้ประมาณน่าจะโอ้โหครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีครับ แล้วมันก็โผล่ครับแต่ว่าตัวเมียนี่โผล่มานะผมว่าตัวเมียน่าจะประมาณ2 โลได้ครับผมไม่ยิงฮะผมใจเย็นครับผมใจเย็นนะผมก็เลยรอรอรอเพราะผมสังเกตนะครับตัวผู้หลังมันจะดำตัวเมียหลังมันจะไม่ค่อยดำครับ ผมก็เลยรอรอแล้วทีนี้มันก็มาลอยคู่กันอีกผมก็เลยเล็งแบบดีๆเลยครับ ระยะนะครับดูในกล้องใกล้นะแต่จริงไกลนะครับประมาณ15 เมตรได้ครับ พอมันโผล่มาแล้วครับผมก็เลยซัดเลยฮะโอ้โห โอ้ ใหญ่มากเลยครับโอ้โห ดูไว้พี่นะโอ้ ตัวนี้ครับ3 โลบวก3 โลครึ่งแน่นอนครับตัวนี้ครับหรือว่าเกือบถึง4 โลได้เลยครับเป็นตัวผู้เต็มวัยครับโหนกครับพี่นะดูครับดูโหนกเขาครับ โอ้ ดูโหนกเขาฮะ โอ้ นี่โอ้เต็มใบครับพี่นะครับ โอ้ กลับบ้านเลยครับผม <laughs> ตัวเดียวพอ โอ้นี่แหละครับพี่นะครับ จริงครับการยิงปลาของเราครับเราก็ต้องใจเย็นด้วยเนาะ ต้องสังเกตดูครับถ้าตัวมันเล็กเกินเราก็อย่าไปยิงเนาะ ร้อยมันตัวโตกว่านี้เราถึงจะมีโอกาสที่จะยิงตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับเพราะชุดแรกที่มาครับผมดูแล้วน่าจะประมาณ 7-8 ขีดว่าโลนึงเนาะมันลอยมาคู่กันเลยฮะ ถ้าผมยิงมีโอกาสทะลุด้วยนะ แต่ผมไม่ยิงครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจว่าจะ รอดูตัวใหญ่เนาะจริงๆผมเห็นตัวใหญ่ก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าตัวเล็กมันก็โผล่แต่ผมคิดว่าผมไม่เอาเนาะ เพราะว่ามันยังตัวเล็กอยู่โอเคครับพี่นะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์เลยนะเดี๋ยวว่ากันทีครับ ครับผมแล้วผมก็เตรียมของเรียบร้อยนะครับใส่ชุดเหมือนเดิมนะครับจะได้กลับบ้านนะครับ ดูผลงานผมอีกรอบนะครับพี่นะครับ นี่แหละครับอดเปรี้ยวไว้กินหวาน <laughs> ใหญ่มากฮะตัวผู้ครับตัวเต็มวัยนะ โอ้โห3 โลครึ่งถึง4 โลได้ครับ ผมว่านะ <laughs> ไม่ถึง4ก็เกือบ4 โลครับตัวนี้ครับโอ้โห ตัวผู้เต็มวัยครับ ใหญ่มากครับพี่นะครับโอ้โห ตัวผู้เต็มวัยฮะโอ้ คุ้มจริงๆครับกับการที่ผมรอนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็ขอเตรียมตัวกลับบ้านเลยนะครับพี่นะครับ ว่า ตัวเดียวก็พอครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาล่าใหม่ครับ ช่วงนี้ผมก็แล่แดดเดียวนะครับ แล่แดดเดียวแล้วก็เก็บตู้ไว้กินครับเพราะช่วงนี้มันน้ำใสเนาะเราไม่รู้ว่าน้ำจะเหลืองเมื่อไหร่แล้วก็ ถ้าได้เยอะแล้วก็แบ่งให้ ญาติพี่น้องเรากินด้วยครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับพี่นะครับ ผมอาจจะต้องกลับบ้านเลยครับ ครับผมพี่นะครับก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่คอยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเข้ามาพูดคุยนะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับพี่ๆนาๆที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านเลยนะกันนะครับพี่นะครับเพราะว่าตัวนี้ครับผมว่าไม่ถึง4โลก็เกือบ4โลครับพี่นะครับคือมันเป็นปลาที่เต็มวัยมากครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอกลับเลยแล้วกันนะครับ ครับผมแล้วผมก็มาถึงใกล้บ้านนะครับนี่แหละครับ ขอยืมกิโลชั่งเลยนะครับเป็นร้านข้างๆบ้านนะครับ ลองชั่งดูนะพี่นะฮะโอ้โหใหญ่มากเลยครับ โอ้โห3.9 กิโลครับพี่นะครับ เกือบ4 กิโลครับพี่นะ โอ้ ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวขอกลับบ้านเลยนะฮะ ครับผม แล้วก็มาจะถึงบ้านแล้วนะครับ นี่เลยครับโอ้โห fish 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 เอาถือเทียบลูกดูสิ โอ้โห หันข้างสิ โอ้ ใหญ่มากแล้วพี่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็มาถึงบ้านนะครับ ก็ผมก็อาจจะไม่มีเวลานะครับสำหรับตัวใหญ่เนี่ยครับก็ต้องรอไปทำคลิปหน้านะครับตัวนี้ก็อาจจะต้องแล่ทำแดดเดียว แห้งๆแล้วก็เก็บไว้กินนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนาๆทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมช่องของผมนะครับเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับถ้าดูแล้วนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับขอบคุณครับ